เฮ้ย หรือว่าไอ้คนนี้จะเป็นเนื้อคู่ของเธอ ไอ้หนูโชว์หน่อยหมุนหน่อยจ้า เอ้ย เอ้ยแวบไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อ้าวเฮ้ เฮ้ย โอ้โหไม่รู้จะตกใจใครถูกหรือไม่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ใครเขาบอกว่ามึงหล่อเนี่ย
ไอ้เบล
ว่าไง
มารับรางวัล
รู้แล้วเดี๋ยวไป
เสียงเป็นไรอะเบล
ขอบคุณครับ
แกจัดการให้ฉันด้วยนะแก
นนท์
นี่ไปตามคนจัดการนะ
อะไร
ไม่ต้องห่วงเพื่อน
ไปเลย
ไปรับรางวัล
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ๋อ ขอบคุณครับ มาให้อาหารสัตว์กันเหรอครับ ทำไมคนที่นี่เขาชอบของแปลก ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับ อั่งเปาสวยๆขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ โอ้พูดดังไม่ได้ ขอบคุณครับขอบคุณพี่ ขอบคุณครับพูดดังไม่ได้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ระวังจะชนกันนะขอบคุณครับ ออกมาตั้งนาน
เออเพื่อน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอให้ร่ำให้รวยนะครับมีกล้วยด้วยขอบคุณครับ
ค่ะ
อันนี้ให้คนหรือให้ลิงครับเนี่ย
เออคือเขาให้
ให้คนออกขอบคุณครับ ก็ออกมาตั้งนานแล้วนะแต่งตัวสวยๆไม่ค่อยได้กับใครเขาเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับหมวย เอ๊ะ
ค่ะ
ตุ๊จีนนะเนาะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เมื่อกี้ให้เขาเกียบขอโทษขอบคุณครับ เป็นลิเกแป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียวเป็นร้านขายของชำไปแล้ว ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณท่านผู้ชมด้านหลังที่ยืนชมด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่
ค่ะ
รอชมดำดงกันขอบคุณมากถ้าเกิดว่ามันเบียดกันนู่นนู่นปีนขึ้นไปนั่งบนแท้งได้นู่น นู่นว่างว่างไม่มีใครยุ่งกับเราด้วย ขอบคุณครับ ครับผม โอ้โห
ค่ะ
นู่น
อะไร
เขาเรียกมึงด้วยเนี่ย ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ใครเขาบอกพี่เนี่ยว่าผมชอบข้าวหลามเนี่ย ขอบคุณมาก ขอบคุณครับ
นนมาฝั่งนี้ด้วยครับมาฝั่งนี้ด้วย
นู่นฝั่งนู้นด้วย
ขอบคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินรางวัลหรือว่าของรับทานนะครับที่มอบให้
ขอบคุณครับ
ก็จะขอขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ
ไม่บ้าก็ไม่ได้ตังค์นะพวกเรา ต้องบ้าเท่านั้นก็ชอบแบบนี้
ได้
ขอบคุณครับเซลฟี่ด้วยเนี่ยเจ้า
ค่ะ
ขอบคุณครับ ฮะ
อ้าวหมดกันเฮ้ย
เอาไม่ต้องแดกกันแล้ว
โอ้โห หมดครับเกียบ
ละลายน้ำกินนะมึงสภาพเนี้ย
อุ้ยแตกหมดเลยเฮ้ย
โง่จริงๆเลยโง่ไม่มีใครเกิน
อุ้ย
เขาให้มาดีๆเนี่ย ขอบคุณครับ
โอ้ย
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ไม่เอาไม่ให้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ตัวหลังนิดนึงครับขอบคุณนะครับ
ฮะ
ขอบคุณรางวัลนะครับที่มอบกับน้องเบลแล้วก็น้องนุ่น
นุ่น พี่ฟังนั้นก็ถามกูว่าเมื่อไหร่จะโต เขาหมายถึงตัวกูหรือเขาหมายถึงอะไรวะ
เขาคงเห็นแล้วล่ะ
เล็กนะน้องลูกสองนะจ๊ะ
โอ้โห
นั่นซูมใหญ่เลยนั่น
ขอบคุณ
ลองถ่ายสิเดี๋ยวจะเก็บตังค์ไงดู หยอกหยอกครับล้อเล่นล้อเล่น อยากถ่ายตรงไหนถ่ายเลยครับ นู่นเร็วๆไว้กูอายเขา
ค่ะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ชมพี่กุ้งใช่ไหมพรุ่งนี้พี่กุ้งเนาะ
ใช่ใช่ใช่
นะครับเดี๋ยวว่างๆก็มาชมกันนะครับพี่กุ้งเล่นที่นี่เขาโทรมาผมโทรมาขอของผมให้เขาไปแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เขาอยากได้กางเกงตัวนี้ใส่ร้องเพลง เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้พี่กุ้ง ขอบคุณครับ งั้นลุมกันใหญ่เลยโอ้ย
ขอบคุณค่ะ
อ้าวเบล
ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจ ขอบคุณมากครับ ได้ครับได้ครับมารอกันตั้งแต่กี่ทุ่มครับเนี่ย
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ลิเกดีๆไม่ชอบกันเหรอครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ มึงกับกูนั่งคู่กันถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้โห ถ่ายคู่กันเลยครับนี่
ขึ้นหน้าเฟซใครขอให้ถูกหวยครับ
โอ้โห
เขาเห็นเราเป็นไอ้ไข่หรือไง
เฮ้ย
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับโอ้โหกำลังใจเยอะแยะเลยขอบคุณครับ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ จ้า อาจารย์เดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวรอตอนลิเกเลิกเนาะจะได้ไม่เสียเวลาอ่ะมาลงมา ขอบคุณครับ หนู
นนงี้ลอง
ฮะ
อะไร
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นั่งดีกว่าอายอ่ะ
เอาเบลอีก
เบลไป นอน
ฮะ อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณนะ ได้ อ่ะ
เอา
เด็กมันกลัวมึง ก็นอนฝันร้ายหรอก
กูไม่เหมือนคนตรงไหนวะ
กูก็ไม่กล้าด่าเพราะกูก็ไม่เหมือนกัน ผมครับน้อง
ไม่ต้องง้องอ่ะ
หนู
ไม่ต้องหนู
เธอ
เธอเดี๋ยวถีบด้วย
มึงอ่ะ
เอาได้โอเค
อ้าวชอบซะแล้ว ร้องเพลงคู่กับพี่สักเพลงได้ไหม
ร้องเพลงร้องเพลงมา
จันทราลอยแจ่มฟ้า เด่น คืนเพ็ญมองเห็นเย็นตา นางจันทร์คนเก่าเล่าว่า อย่าให้ตาทำหน้าสองคน
เฮ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ เออเนาะเฮ้ยเนาะ เอ้ยเนาะ เฮ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ
ตัวน้องชมจันทร์เจ้าขา จันจ้าขอข้าวขอแกง
เอ้ยเนาะ อ้า
ร้องเฮียอะไรก็ไม่รู้
ยเนาะ อ้ายเนาะอ้ายเนาะ
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
หายจะฟาดหัวพ่อซะได้มึงเนี่ย น้อง
ไม่ชอบมันเลยอ่ะ มันทุเรศอ่ะ
อยากกินข้าวหลามอ่ะ
ไม่ต้องกิน พี่ก็แกะดิ
ไม่มีที่แกะ
มึงแกะของมึงเองนะ มึงแกะของมึงเองนะ
อยากกินข้าวหลามอ่ะ
มึงเข้าใจคำว่าแตกไหม
มันอยากกินนะ
อย่าเรื่องมาก ผมไปกินข้างในไปกินข้างใน มึงจะกินเลยหรือไง
ผายนี่แค่ปอกข้าวหลามถีบกูบางตายแล้ว
ไอ้โง่
หันหน้ามาคุยกันเร็ว
หันหน้าก็ช่างก็พี่โอ๊ย โอ๊ยมึงพี่ โอ๊ย ไอ้โอ๊ย
เอาเปล่ารักกับพี่เดี๋ยวซื้อกางเกงตัวนี้ให้ใส่
ไม่รักกับ
เอาเปล่า
ไม่เอาอะ
ทำไม
มันรีบไปหมดเลย พิการปะเนี่ยพี่เนี่ย
เดี๋ยวมันก็โตมันเองแนะ มันเป็นไม้ล้มลุก เอาน้ำลดเดี๋ยวเวลามันเห็นอะไรตื่นตาตื่นใจเดี๋ยวมันจะโตของมันเอง
พี่นี่ไม่มีอะไรเลยเนาะ ตูดก็บอด
ตูดปอดยอดหานมาชักปืนช้าแก้ผ้าไว้นะหนู หันหน้ามาคุยกันเร็ว
ไม่เอาไม่อยากหันหน้าไปคุยหรอก
นิดนึง เป็นไรวะ
พี่เป็นไร
คันน่ะ
โอ้พี่คันเหรอ
เป็นไรวะ เออคันน่ะคันน่ะ
ถ้าอย่างนั้นน้องจะนับ1 ถึง 3แล้วหันไปให้ดูหน้า
หันมาเลย
โอ้โหอะไรเนี่ย
คันน่ะ
มันเหม็นเค็มเหรอวะ
คันน่ะ เร็ว คันแล้วเนี่ย
สอง พี่ ทำไมมือมันไปโจกอะไรมาเว้ย
คันแล้วมันคันอ่ะ
ถ้าหนูนับถึง3ปุ๊บเนี่ยมันวิ่งนะ
คัน
อิสระเร็ว
อะไร
มึงตกจริงไหมเนี่ย นี่คนดูเขาเห็นเนี่ย
เอ้า กูกล้าสาบานเลยตัวหน้าโบสถ์
มันตีนเลย
อะไรเป็นเหมือนจีน
มันเปรี้ยวเค็ม กูนึกว่าส้มตำ ไอ้ชั่ว ถ้า3ปุ๊บมันก็วิ่งหนีอยู่ดี
ไปไปกูไปก่อนสามแน่นอนไปไป ไปไป
เฮ้ย ไป